It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซชาแนล นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกมมาจองเว 1 นะคะ รอบนี้เราก็มาปั่นนอกรอบเลย เพราะว่าเราปั่นในช่วง bonus time ไม่ทันนะคะ ก็รอบนี้คือเราเตรียมใจไว้อยู่แล้วว่าจะเป็นยังไงทุกคน ก็ เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคทุกคนเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคนก็อยู่กับหน้าเกมแล้วนะคะ ก็คือช่วงนี้เราก็ปั่นมาจองต่อ ก็ทุน 449 เลยค่ะรอบนี้ ก็ขอย้ำอีกทีนะคะ รอบนี้เราไม่ได้ปั่นในช่วง bonus time นะคะทุกคน เพราะว่าเราปั่นไม่ทันจริงๆ โอเค รอบนี้ก็ จะพยายาม save กำไรทุนของเราให้ได้นะคะทุกคนเพื่อต่อยอดอีกรอบหนึ่งเลย เพราะว่า ไม่รู้ว่า มันจะโดนกินอีกไหมทุกคน มา ปั่นไปก่อนเลยนะคะทุกคน โอเคมา 22เราจะสลับนะคะทุกคน ช่องเก่า เอ้ย ช่องหลักกับช่องสำรอง ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็เมนแรกใต้คลิปเลยนะคะ เป็นกลุ่มพูดคุยกลุ่มแลกเทคนิคกันนะคะทุกคน ก็เข้ามาสอบถามได้เลย โอเค ตัววายสวย นั่นแหละ 28 สี่เหลี่ยมช็อตนี้เข้าไป 60คือมันไม่ได้ combo แบบ combo เลยอะทุกคนดู มันมีสิทธิ์ที่จะจ่ายมากกว่านี้อะ แต่ว่ามันยังกักไว้อยู่ ไม่รู้จะกักอะไรเบอร์นั้นทุกคน ไปเปิดโทโบเลยนะคะสัก30รอบก่อน โอเคมาตัววาย คอมโบอยู่ยังไงต่อ นั่นแหละ มา60
二条，
两倍，红中，三倍，八万，两倍，两倍，两倍，
เริ่มนิ่งมาก โอ้โหมา ดูมันจ่ายทุกคน
五倍
จะแข่งอะไรเบอร์นั้น
二条，
两倍，白板，
โอเคตัววาย
二条，
五倍，
二条，
两倍，
东园一点红，
两倍，
五条，二条，
รู้สึกว่าเปิดโทโบแล้วมันจ่ายมากกว่านะทุกคน พอเปิดแต่ออโต้มันแบบมันไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่
两倍，
五条，
两倍，红中，两倍，三倍，
二条，
ยังคอมโบต่อเนื่องเลยทุกคนดู โอ้โหเสียดาย5จุด
红中，两倍，
เอาล่ะทุกคนคือเราก็เตรียมใจไว้อยู่แล้ว ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม <laughs> คือเราเตรียมใจไว้แล้วทุกคน
两倍，
โอ้โหดูนี่ปั่นไป 3-4 นาทีแล้วโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำทุกคน มาเบส10อีกแล้ว เอา ไปทุกคนรอบนี้ มาวัดกันตอนนี้เลยทุกคนว่ามันจะจ่ายมาเท่าไหร่นะคะทุกคน นี่คือถ้ามันไม่จ่ายคือแบบโอ้โหแปลว่ามันแข็งมากๆจริงๆ โอ้โหตัวแดงสวยมากค่ะทุกคน นั่นแหละ92 2จุด มารางวัลก้อนโตนะคะ252โอเคมา ถือว่าจ่ายอยู่นะ อีก6โอ้โหคือจ่ายรอบแรกเมื่อกี้อะก็เงียบไปเลย เออนั่นแหละ ตัววาย สีแดงโอ้โห
两倍，红中，4倍，
八万，
ฟรีในฟรีมาไหมอีกตัวเดียวทุกคน
2倍，
รอบสุดท้าย ก็ยังไม่จ่ายจ้าทุกคนดูเอาเอง โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น ไปทุกคน ขอไปอีกนิดแล้วกันเนาะ
5条，
ไหนๆเราก็มาแล้วก็ให้สุดไปเลยทุกคน
东园一点红，
2倍，
5条，2条，
3倍，
八万，
2倍，
อ่ะ คือยังลังเลอยู่นะว่าจะไปต่อหรือว่าจะหยุดดี เพราะว่าตอนนี้เรามีทุนของเราอยู่แล้ว
红中，2倍，
โอ้โห เต็มแผง 130
2条，
2倍，
东园一点红，
3倍，
八万，
5倍，
ปั่นอีกนิดแล้วกันเนาะ
红中，
คือ
2倍，
ขอปั่นอีกนิดพอทุกคน เพราะว่ายังไงเราก็แบบเก็บทุนไว้อยู่แล้ว เพราะว่ากำไรน่าจะไม่ได้อยู่แล้วทุกคนดูขนาดเข้า scatter ก็ยังไม่จ่ายเลยจ้ะ
八万，
เอาไม่เป็นไรทุกคนค่อยกลับไปปั่นในช่วง bonus time อีกรอบเลย
5条，
ให้หมดรอบนี้ก่อนนะ
2倍，
เพราะยังไงเราก็มีทุนของเราอยู่แล้ว
红中，
八万，
2倍，
โอ้โห
2条，
3倍，
มา นั่นแหละทุกคน นี่เราปั่นเบส20แล้วนะ
2条，
โอ้โห ยังไม่จ่ายเลยจ้ะ ก็ไม่ไปต่อดีกว่าเนาะ
2条。
เพราะว่าเราก็ทุนเท่าเดิมแล้ว ก็เก็บทุนไว้ต่อยอดรอบถัดไปเลยดีกว่าเนาะนะคะ ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ